สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ SC Radio เล่าประสบการณ์วันนี้สาระน่ารู้วันละหน่อยด้วยกันนะคะ เย้
อ่าสำหรับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สามของเราแล้วนะครับ ชื่อ อี พี ว่า One Day in School On Site และก็ออนไลน์นั่นเอง อ่าสำหรับ อี พี นี้เนี่ยเราก็มีแขกรับเชิญด้วยนะครับ แขกรับเชิญของเราก็คือคุณยูโรนั่นเอง เย
เย้้
เย
ครับสวัสดีค้รับผมนายรัชพลกันทองหลานะครับชื่อเล่นมายูโรครับผม
เย้
โอเค อืมประเด็น topic วันนี้นะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเรียน onsite และก็ออนไลน์ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกับคุณยูโรสักหน่อยดีกว่า เดี๋ยวคำถามแรกนะคะ เกี่ยวกับประเด็น onsite การเรียนที่โรงเรียนเลยก็คือ มีการจัดเวลาชีวิตยังไงบ้างเอ่ย
โอเคในส่วนของแบบว่าเรื่องกิจวัตรประจำวันอะไรอย่างนี้ก็ตื่นเช้ามาหกโมงครึ่งก็ต้องรีบทำภารกิจตัวเองให้เสร็จภายในครึ่งชั่วโมงแล้วก็รีบมาโรงเรียนอย่างไวนะครับแล้วก็ มาเอาของนู่นนี่นั่นมาเอาไว้ตรงประตูทางเข้าเอยทางประตูหนึ่งกับประตูสองด้วยความที่เราเป็นคณะกรรมการเรียนเนาะก็ต้องมา คัดกรองนักเรียนเอยอะไรอย่างนี้พอคัดกรองเสร็จปุ๊บก็ช่วงเวลาใกล้จะเข้าแถวก็ต้องให้นักเรียนไปเข้าแถวก็ต้องไปบอกน้องๆว่าเออเนี่ยนะไปเข้าแถวได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย พอเข้าแถวเสร็จ ขึ้นเรียน ไอ้ ขึ้นเรียนเนี่ยเดี๋ยวเท้าความก่อนว่าคือผมมาเรียน เอส เอ็ม ที อี เนาะแล้วก็
อืม
ช่วงเช้าก็ไม่ได้มีอะไรมากถึงช่วงบ่ายก็ เหมือน นักเรียนทั่วไปเลยแล้วก็ช่วงเย็นช่วงเย็นจะไปอยู่ที่ห้องสภาหนึ่งเลยคือไปทำไมไปประชุมไปคุยเรื่องงานแล้วก็ไปเล่นอะไรอย่างนี้นะครับ
อืมพอพูดถึงว่าเป็นคณะกรรมการนักเรียนอยากจะรู้ว่าแบบยูโรเนี่ยมีตำแหน่งอะไรในการเป็นคณะกรรมการนักเรียนคะ
อ่าอยากจะได้สาระหรือว่าอ่าเล่นๆก่อนครับ
เอาเล่นๆก่อนดีกว่า
เล่นๆ ด้วยความที่หน้าตาเป็นอย่างนี้คนดูก็อาจจะยังนึกไม่ออกเพราะว่าไม่ได้เจอหน้ากันนานอะไรอย่างนี้ เพื่อนเพื่อนก็จะชอบเรียกว่าเออไอเนี่ยเป็นพันโลง
จริง ราศีแบบพันโลงหนึ่ง
อ้าว
จริงเหรอขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ไม่หยอกหยอกแล้วถ้าแบบว่าสาระล่ะคะสาระความเป็นจริง
อ๋อย่อ อ่าสาระความเป็นจริงก็เป็นประธานนักเรียนปีการศึกษาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับ
อุ้ยไม่ธรรมดาเลยครับเนี่ย
เพื่อนๆทุกคนแบบว่านับถือเด้ออย่าว่า
แม่ คำพูด
อ่าพอเราพูดถึงเรื่อง onsite แล้วเนี่ย หรือว่าการมาเรียนที่โรงเรียนแล้วเนี่ย มันก็ต้องมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียใช่ไหมครับ อ่ะ พิธีกรอยากจะเล่าถึงข้อดีก่อนเนาะ ข้อดีมีอะไรบ้างก็คือ เวลาเราเรียนเนี่ย เวลาเราไม่เข้าใจตอนเรียน เราก็จะสามารถถามครูได้เลย อะไรประมาณเนี้ย งงไหมไม่งงเออนั่นแหละ
ไม่งงไม่งง
อ่า
แบบว่าถ้าสมมติว่าเราไม่เข้าใจใช่ไหมเราก็จะมีสีหน้าอาการที่แบบงุนงงครูเขาก็จะแบบเออครูเขาก็จะถามเราเลยว่าแบบนักเรียนงงตรงนี้ใช่ไหมหรือว่าเราอาจจะแบบยกมือถามครูแล้วก็จะสื่อสารกันได้ง่ายมากกว่า
ข้อดี
อืม
ใช่ ข้อดีต่อไปก็คือเราจะได้เจอหน้าเพื่อนด้วยได้เจอหน้าเพื่อน เจอหน้าครู อะไรอย่างนี้ครับ
อย่าไปเจอหน้าใครอะเปล่า
หวานใจหรือเปล่า
อี
ถามใครฮึ
คนดูก็เป็นแหละ
อ๋ออ่าต่อไปข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียเนี่ยอยากจะลองถามคุณยูโรครับว่าข้อเสียเนี่ยมีอะไรบ้างครับ
คือข้อคือข้อเสียที่ที่เจอนะครับก็จะเป็นเรื่องแบบว่าเออเราจะต้องแหกขี้ตาตื่นแต่เช้าเพื่อที่ที่จะไปโรงเรียนให้ทันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็มีภาระหน้าที่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแล้วก็เรื่องเออสำหรับคนที่อยู่บ้านไกลอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ต้องแหกขี้ตาตื่นเช้ากว่านะแล้วก็จะเหนื่อยกว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยอืมประมาณนั้น
ใช่
ใช่ประมาณ
อ่าบางคนก็
อ่ะ
นั้นนะครับ
กลับบ้านค่ำด้วยนะครับใครที่บ้านอยู่ไกลเนี่ย
ใช่จริงฮะ
อ่ะจบประเด็น onsite ไปนะคะการเรียนที่โรงเรียนก็จะประมาณนี้เนาะเข้าสู่ช่วงเอ่อชีวิตแบบปัจจุบันกันดีกว่าแบบ new normal เราก็ต้องเรียนแบบออนไลน์ใช่ไหมคะอ่ะเดี๋ยวมาเข้าสู่คำถามแรกกันบ้างพอมาเรียนออนไลน์เนี่ยการใช้ชีวิตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปในด้านไหนบ้างหรือว่ายังไงบ้างคะ
โอ้โหผมบอกเลยว่าอืมเปลี่ยนไปมากเลยครับคือด้วยความที่ตอนที่เราไปโรงเรียนเนี่ยเราจะต้องตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะไปโรงเรียนให้ทันแต่ว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยเราตื่นมาเรียนเลยได้เพราะว่าความง่ายในการเข้าเรียนใช่ไหมครับแล้วก็เอ่อเรื่องการกินข้าวอะไรอย่างนี้พอตื่นมาแล้วไม่ได้กินข้าวเรียนเลยก็เอ่อก็ก็ต้องไปกินตอนเที่ยงอะไรอย่างนี้แอบเป็นโรคกระเพาะเหมือนกันแล้วก็พอเสร็จจาก เอ่อกินข้าวอะไรก็ก็ต้องมาเรียนต่อแล้วก็ง่วงไงเราแอบหลับได้ไงเออ
อ่าแอบหลับ
อ่ามีแอบหลับด้วย
เป็นชีวิตที่ค่อนข้างแบบสลวนนิดนึงเนาะการเรียนออนไลน์
<laughs> จริง
อ่ะพี่ที่เออผมเนี่ยคือหลับทุกคาบเหมือนกันครับเพราะว่าด้วยความที่ตัวเอง
อุ้ยตายแล้ว
นอนเรียน
นอนเรียนเลย
อ่ามีนอนเรียน
แน่นอน
สบาย
ด้วย
เรียน
หนึ่ง
อ่า
นอนไม่ใช่นอนเรียนนะคะนอนหลับไปเลยเช็คชื่ออย่างเดียวพอ
เออทีนี้ก็หลับเลยอ่าต่อไปอยากจะถามความรู้สึกคุณยูโรครับว่าตั้งแต่เรียนออนไลน์มาเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
โอเค อ๋อจริงๆรู้สึกแบบว่าเสื่องเสื่องเอื่อยเอื่อยๆมากเลยครับคือแบบว่าเราอยู่ในสังคมเดิมๆอยู่ในห้องเดิมๆอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเหมือนเดิมเวลาเรียนทำอะไรเดิมๆอะครับประมาณนั้น อืม
เป็นสภาพแวดล้อมที่แบบว่าเดิมๆเนาะเหมือนใช้ชีวิตแบบวนลูปตื่นมาเรียนล้างหน้าแปรงฟันอาบน้ำกินข้าวอาจจะแบบในช่วงเวลาการเรียนบ้างอะไรบ้างแบบชีวิตมันก็จะวนอยู่แต่แบบเดิมๆตลอดระยะเวลาที่เรียนออนไลน์มาเนาะ
ใช่
ใช่บางคนก็ไม่ล้างครับคาบแรกก็ตื่นมาเรียนเลย
อ่ะ จริงตื่นมาก็เข้าเรียนเลย
โอ้ย
พิธีกรเป็นต้นครับ
จ้า
โอ้ย
จริงแล้วแต่ว่าทุกคนก็จะไม่รู้นะคะว่าพิธีกรเป็นใคร หรือ
อย่าลืมไปสืบ
ใช่
ว่ารู้รู้หรือเปล่า
กันนะครับ
คงไม่มีใครรู้หรอกครับ
<laughs>
อ่าพอพูดถึงการเรียนออนไลน์อะเนาะ เชื่อว่าหลายๆคนอะก็อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์ก็เลยอยากถามยูโรว่าแบบมีปัญหาอะไรบ้างเกี่ยวกับการเรียนออนไลน์มีบ้างไหมเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพอะไรอย่างนี้
ก็เรื่องเรื่องปัญหาเกี่ยวกับว่าเออ จะจะแบ่งเป็นสองอย่างคือปัญหาของเน็ตแล้วก็ที่บ้านนั่นเองครับคือในในส่วนของเน็ตเนี่ยคือบางครั้งเน็ตเราเนี่ยอาจจะแบบบ้งหน่อย หรือว่าบางครั้งของครูอาจจะบ้งบ้างอะไรเงี้ยครับคือขาดขาดหายหายทั้งสองฝ่ายก็อืมนั่นแหละแล้วก็ต่อมาจะเป็นในส่วนของ คนที่บ้านบางครั้งคนที่บ้านเสียงดังหรือว่าจะเอาเราไปใช้อะไรสักอย่างเนี่ยแหละเออ รบกวนเราโอ๊ยอุตส่าห์จะเรียนอะไรเงี้ยเออไม่ได้เรียนแบบอย่างมีความสุขสักทีอะไรประมาณนั้น
อืมกำลังจะตั้งใจเนาะคนมันกำลังจะตั้งใจเรียนเนาะ
อ่าใช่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 แล้วก็ในส่วนเรื่องของปัญหาสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยคือ อย่างแรกเลยคือเรื่องสายตานั่นเองครับก็แบบเราจ้องอาจจะเป็นโทรศัพท์หรือว่าคอมพิวเตอร์อะไรอย่างเงี้ยนานแล้วก็อาจจะเสียสายตาได้ก็น่าจะหาแว่นอะไรมาใส่ก็เป็นการแก้แก้ปัญหาที่ดีอีกอย่างหนึ่งเลยแล้วก็เอ่อเรื่องของปวดหลังกำลังเป็นอยู่ทรมานมากครับ
วัยรุ่นไทยหลายคนก็กำลังมีสภาวะปวดหลังอะเนาะอ่ะเออตรงนี้ก็คือขอเสริมอีกนิดนึงก็คือพูดถึงที่ยูโรให้ทริคมาก็คือการใส่แว่นใช่ไหมคะก็คือการเรียนออนไลน์เนี่ยเราอยู่กับหน้าจอนานก็เลยอยากให้แบบเพื่อนๆเนี่ยหาแว่นกรองแสงอะไรอย่างนี้มาใส่เพื่อแบบเป็นการถนอมสายตาเนาะให้สายตาคู่นี้เนี่ยอยู่กับเราไปนาน
อืม ใช่ อื
อ่ามาขายของหรือเปล่าเนี่ย
ม
ๆขายของหนึ่งสปอนเซอร์หนึ่ง
อุ้ย
เออสปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วแหละ
ไม่มี <laughs> ไม่มี
ไม่มี อยากเข้าก็เข้าได้นะคะร้านแว่นหน้าโรงเรียนหรือว่าอะไรก็เข้าได้นะคะ
เอาถ้าเกิด
อุ้ย
ผมไม่มีแว่นตาล่ะเออไม่ใช่ผมไม่มีเงินล่ะครับ
หรอ
ต้องทำไงอ่ะที่จะซื้อ
จะบอกว่า ช่วงเนี้ยสองพันมันก็เข้าแล้วเนาะทุกคน ไม่รู้ว่าจะตกไปในมือของ
อืมสองพัน
เพื่อนๆหรือว่าตกไปในมือของผู้ปกครองถ้ามันตกไปในมือของผู้ปกครองเนี่ยเราก็อาจจะไปขอสักนิดเป็นแบบว่าเอ้ยขอพ่อบ้างขอแม่บ้างคนละร้อยสองร้อยอะไรอย่างงี้ก็ได้เยอะอยู่นะ
อ่าเป็น เหมือนทุนการศึกษาอะไรอย่างนี้
ใช่เป็น
อ่า
อ่า
เอ่อ ทุน support เราอะไรอย่างงี้
อ่าแต่ก็น่าจะหายไปกับค่าใช้จ่ายที่บ้านหมดแล้วนะจ๊ะ
หายไปเกลี้ยงเราก็หายเหมือนกันนะคะ เงินเหรอเอาไม่ใช่คนคุยค่ะเอาไม่ใช่เฮ้ย
ว้าย
ว้าย
เฮ้ยไว้
แม่
ไว้ไว้ แน่
ดีนะ
คนคุยก็ต้องหายไปกับโควิด
ดีนะครับเนี่ยที่ผมไม่มี เพราะว่าผมตั้งใจเรียนครับ
อ๋อ
นี้ถือคติตั้งใจเรียนแล้วหนึ่ง
แอา ใช่
อ๋อ
อ่า พูดถึงปัญหาสุขภาพเนี่ย พูดถึงปัญหาแล้ว เราก็ต้องโยงไปที่ ถ้าเกิดเราหมดไฟเนี่ย เพราะแบบ
อืม
ปัญหาเยอะ คุณยูโรมีวิธี heal ตัวเองไหมครับ? ถ้าเกิด
คือวิธีการฮิวตัวเองเนี่ยอ่าคือจะเป็นเรื่องแบบว่าเราเปลี่ยนสังคมของเราแบบว่าตอนแรกเราอาจจะอยู่ในห้องอย่างเดียวเลยแล้วก็ ทำอะไรเดิมๆเราก็เลือกที่จะแบบไปหาที่อื่นอยู่ ที่ไม่ใช่ที่ห้องตัวเองอะอย่างแบบว่าผมเนี่ยไม่ ไม่ได้อยู่ในห้องตอนที่เรียนเสร็จแล้วก็จะไปหาอะไรทำนอกห้องไปเดินเล่นหน้าบ้านอะไรอย่างนี้แล้วก็ หาอะไรที่ชอบที่ชอบทำนะครับอย่างเล่นเล่นกับแมวเอ้ยใช่
ไปที่ชอบที่ชอบหนึ่ง
ผมก็จะไปที่ชอบ ที่ชอบนั่นเองครับ
โอ้ย
ก็คือไปเลยขีดแล้ว
อ่ะ
ไปเลย <chuckles>
เนี่ยเรียนออนไลน์ปุ๊บขีดเลย
หาคลิปเลยอ่ะอ่ะเดี๋ยวผมต่อนะครับคือจะเป็นแบบว่าหาอะไรทำหาอะไรที่ชอบทำอย่างเล่นกับสัตว์เลี้ยงเออเล่นกับแมวเล่นกับหมาเล่นกับนกหรือว่าทำในสิ่งที่ชอบแบบว่าเล่นกีตาร์เอยอะไรอย่างนี้อ่ะติสนิดหนึ่ง
โอเคเนี่ยขอเสริมนิดนึงได้ปะคือช่วงเนี้ยกำลังเป็นกระแสเลย ก็คือแบบเชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะได้ติดตามได้ดูกันบ้าง ก็คือพศพศสองรูปพศสองท่านพศสององค์ก็ไม่รู้ว่าจะแทนว่าอะไรเนาะอันนี้ก็ไม่เก่งภาษาเหมือนกัน
อ่ะเป็นรูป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 
เป็นรูปโอเคได้
อา ผมเพิ่งติผมเพิ่งดูคลิปเขามา ครับ ใช้คำไม่ได้ ผมเพิ่งดูคลิปท่านมาเลยครับ คลิปตอนที่ไปลพบุรี
อ่า
อา ตอนไปเล่น ตอนไปดูลิง ที่
อ่าอ่าอ่า
เออวีนลิงแล้วหนึ่งนะ
ใช่
โอเค
ก็คือ หลายๆคนอะอาจจะแบบเครียดอาจจะแบบนอยอาจจะแบบเหงาอะไรบ้างก็คือพอสอสองรูปเนี่ยก็คือเป็นการสร้างรอยยิ้ม
เป็นที่พึ่งทางใจได้
ใช่เป็นที่พึ่งทางจิตใจแล้วก็สามารถแบบมีการนั่งสมาธิก่อนนอนเป็นการบริหารจิตใจเข้าสู่ธรรมะสักหนึ่งอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน
อ่า อ่า
ก็อยากแนะนำให้ทุกคนไปลองติดตามลองรับชมกันดูเนาะหรือไม่ก็มาดูนี่คลิปของสภานักเรียน
อืม เฮ้ยโอเคขายของเก่งหนึ่งแบตไปที
ใช่ เป็นการ tie-in เบาๆนะคะ
โอเคครับ
อา ต่อไป เมื่อกี้ on-site เรามีข้อดีข้อเสียแล้ว ออนไลน์กันเราก็ต้องมีข้อดีข้อเสียบ้างนะครับ
อ่า
ข้อดีเนี่ยสำหรับพิธีกรเนี่ย ก็คือเราสามารถตื่นมาเรียน แบบเรียนปุ๊บตื่นปั๊บ อ่า เช่นเนี่ย เช่น ที่โรงเรียนของเราเนี่ย ก็คือมีเรียนตอนคาบแรกตอน แปดโมงสี่สิบ พิธีกรก็จะตื่นประมาณ แปดโมงสามสิบเก้า นาที
เป็นคนตรงเวลานะคะเนี่ย
คือ ใช
ตร่งมาก
ก็คือตื่นมาปุ๊บ คือไม่ได้ล้างหน้าล้างตาเลยครับ บาง บางครั้งถ้าเกิดผู้ปกครองอยู่เนี่ย ผู้ปกครองก็จะพูดแซวไปว่า "เนี่ย คุณครูเด็กชายตื๊ด ๆ ๆ นายตื๊ด ๆ เนี่ย ยังไม่ได้ล้างหน้าล้างตาเลยนะ"
แซวลูกอะไรอย่างงี้
ทำไมพูดเหน่อทำไมรู้สึกเหน่อ <chuckles>
แรงมาก โอเคครับสำหรับข้อดีของที่ผมคิดได้นะครับก็จะเป็นเรื่องแบบว่าการที่เราได้อยู่กับตัวเองเริ่มอะไรสิ่งต่างๆกับตัวเองอย่างแบบว่าเมื่อก่อนผมเป็นคนที่ไม่ค่อยมีแผนแบบแผนอะไรเลยแล้วก็ช่วงนี้ก็จะเอาปฏิทินเนี่ยมาทำเป็น แผนว่าเราอ่ะจะทำอะไรต่อไปในวันนี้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 จะทำอะไรได้บ้างอะไรอย่างนี้จะได้เตรียมแผนไว้ล่วงหน้าด้วยนั่นเองครับ
ให้ชีวิตการเรียนออนไลน์เนี่ยมีอะไรทำมากขึ้นใช่ไหมคะแบบ
ใช่อ่า
วางแผนอะไรงี้ไว้เนาะ
คนเรามันก็จะมีแผนหน่อยๆอะเนาะ
อา ข้อดีไปแล้ว เรามาดูข้อเสียกันบ้างครับ ข้อเสียเนี่ย อ่า สำหรับพิธีกรเนี่ยก็จะมี เอ่อ จำพวกหลับครับ เผลอหลับ เผลอหลับ ก็คือไม่ได้ตั้งใจเรียน เช่นเช่น
อ่า
ด้วยแบบ
เช่นพิธีกรเนี่ย
สภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมอะเนาะ
ใช่ พิธีกรก็คือ ที่บอกไปก็คือนอนเรียน เผลอ ๆ ก็หลับไปเลย
อ่า
เลยนี่ก็หลับเหมือนกัน
อา ต่อไปก็เรามีสิ่งเร้าครับ ใช่ สิ่งเร้าก็คือ เช่น เรา ก็คือเราอยู่ที่บ้านเนี่ย มันก็ต้อง โด โดนใช้บ้าง โดนใช้ไปซื้อของบ้าง โดนใช้ไปทำงานบ้านบ้าง หรือว่าบ้านของพิธีกรนะคือมีแมว แมวก็จะกัดกันตลอดเลย ได้ยินเสียง ตลอดเลยครับ
เฮ้ย
จะน่าสงสารจริง
จะบอกว่าเราก็มีแมวเหมือนกันแต่ว่าแมวเราจะมาสายแบบน่ารักก็คือจะแบบเข้ามาอ้อนกระโดดมานั่งตักอะไรอย่างนี้เราก็เลยแบบเทใจให้แมวค่ะทาสแมวก็ไปเล่นกับแมวเลย
อ๋อแสดงว่าที่บ้านมีแมวน่ารักใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะห้องเรามีแมวนะเธอสนใจปะล่ะ
เฮ้ย โฆษณาไปหนึ่งแมตช์ที
tie-in อีกแล้ว tie-in เก่ง
อืม
อะโอเคนี่ก็จะเป็นประเด็นการพูดคุยนะคะเกี่ยวกับ onsite ออนไลน์ก็คือการเรียนที่โรงเรียนกับการเรียนที่บ้านอะไรอย่างนี้อะเนาะเดี๋ยวมา คำถามสุดท้ายกันก่อนดีกว่าก็คือถ้ายูโรเลือกได้เนี่ยระหว่างการเรียน onsite ที่โรงเรียนกับการเรียนออนไลน์อยู่บ้านเนี่ยยูโรจะเลือกอะไร
คือถ้าจะเอาจริงๆเลยก็อยากจะไปเรียนที่โรงเรียนไป onsite ซะมากกว่าครับแล้วก็ ในส่วนของเหตุผล อยากจะได้แบบดีๆหรือว่าเอาแบบเล่นๆครับ
เอาเอาเล่นๆก่อนละกัน สนุกสนุก
อ่าเป็นเล่นๆก่อนอ่าอย่างที่ผมบอกไปก็ช่วงนี้ก็จะติสนิดนึงนะครับผมติสเป็นคนติส
เป็นคนติสติดติดอะไรคะ
อืมติสการเล่นกีตาร์ครับผมโอเค
อ๋อแบบว่าเป็นเป็นแบบติสมีอารมณ์สุนทรีอารมณ์ศิลปินใช่ไหม
อ่าใช่ใช่ อ่าสุนทรี ใช่แล้วก็ถ้าจะเอาแบบเหตุผลดีๆเลยคือ การที่เราได้เปลี่ยนสังคมจากที่บ้านมาเป็นที่โรงเรียนเนี่ยเออก็เป็นการเปลี่ยนมูดบ้างอะไรอย่างนี้ถ้าเราแบบอยู่ที่บ้านอย่างเดียวเลยก็เออเหงาหงอยอะไรไปเลยนะครับแล้วก็มามาที่โรงเรียนก็เปลี่ยนเปลี่ยนสังคมแบบว่าเจอคนนู้นคนนี้บ้างแล้วก็จะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันด้วยนะครับแล้วก็ เออเป็นการปฏิสัมพันธ์กันด้วยครับ
อืมก็คือการมาโรงเรียนอะเนาะมันก็จะมีการแบบ มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนกับคุณครูได้แบบมากกว่าการเรียนออนไลน์ได้พูดคุยได้เล่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
สำหรับ อี พี นี้นะครับ แล้วก็ได้คุยกันไปเยอะเลยนะครับสำหรับเขียดผู้มีแก่แห่
เฮ้ย
แขกผู้มีเกียรตินั่นเองครับ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ก็คือต้องขอบคุณ
อืม
ยูโรมากๆเลยนะครับ
ครับผม
ขอบคุณยูโรมากๆเลยนะคะที่มาร่วมพูดคุยกับเราใน อี พี นี้เนาะก็ สำหรับ รายการ SC Radio นะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยอาจจะแบบได้สาระความรู้หรือว่าทริคเล็กๆน้อยๆนะคะหรือว่าอาจจะไม่ได้อะไรเลยหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะก็ขอฝากติดตามนะคะช่องทางของพวกเรานะคะได้ทางเพจสภานักเรียนโรงเรียนบุญวัฒนาแล้วก็ช่องทาง
โอ้ย
Official นะคะก็จะมี Instagram TikTok YouTube นะคะชื่อเดียวกันเลยนะคะก็คือ bwnsc underscore official ค่ะสำหรับ อี พี นี้เนี่ยพวกเราก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณครั
บ
บ๊ายบายบ๊ายบายเจอกันใหม่เด้อ
บ บ๊ายบายครับ
บายบายเย้
กู